มาครับโอ้ฟ้าคลึ้มครับตอนนี้ สำหรับการแข่งขัน
The riders are all lined up on the starting grid.
ในรุ่นโปร ครับ
Just a few moments more, and the lights of the Motegi track will go out
มาเตรียมตัวออกสตาร์ทกันครับ
the race.
รอสัญญาณไฟแดงดับครับ ตรงนี้ มาดูโค้งแรกกันครับ จะมันขนาดไหน สุภกิจมากับยาง soft ๆครับ มาดูโค้งแรกจังหวะขวา holeshot ครับสุภกิจทำได้ดีครับเอาแล้วอันดับที่3ครับ บักเติ้ลกับเคซีลมโชยครับบานกันออกไปครับพากันบานออกไปครับแล้วดิซี่กับอภิสิทธิ์เบนซ์ล้มลงไปครับ ตอนนี้อันดับ3เป็นชิด97ครับอันดับ4บักเติ้ลครับอันดับ5เคซีนิวครับ โอ้ยไข่วะน่ะไหลเข้ามาครับเป็นทางด้านของบักเติ้ลครับไปแล้วครับผมหายไปแล้วครับ กัสซี่อันดับ2ครับชิด97อันดับ3ครับโจเอ็กดีอันดับ4ครับตอนนี้ เอาละครับผม ตรงนี้ครับ1 2 3ระยะห่างเท่ากันมากครับ4ด้วยครับ4คันครับโอ้ลมโชยครับเสียดายครับจังหวะนั้น จังหวะโค้งแรกครับ อยู่กับกัสซี่ครับผม ชิด97ใส่เลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับดูครับเสียบมาสวยๆครับของชิด97ครับ ขึ้นมาอันดับที่2เลยครับชิด97ครับตอนนี้ แล้วเป็นกัสซี่ ABRP Racing ครับที่ตามหลังชิดอยู่ มาดูโค้งนี้ครับยังไงครับ กัสซี่ตามมาติดๆเหมือนกันครับชิด97ยังไม่ยอมปล่อยให้กัสซี่แซงขึ้นไปครับ โอ้ดูทางตรงครับชิด97ค่อนข้างดีเลยครับแต่กัสซี่ก็ได้slipstream มาเหมือนกันครับ โจเอ็กดีครับเสียโจหนองบัวครับตามดูอยู่ห่างๆครับอย่างห่วงๆ ปล่อยให้ข้างหน้าตีไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปมั่วบ้านงานทีหลังครับ นี่ครับมาแล้วครับผม ในขณะที่สุภกิจ37ครับไปแล้วครับผม 1.3 วินาทีไปแล้วครับ ตรงนี้แหละครับผม กัสซี่ครับยังคงไล่ตามชิด97อยู่ครับโจเอ็กดีมาแล้วครับเริ่มมาเคาะประตูบ้านงานแล้วครับ นี่ครับยังคงดูจังหวะกันอยู่ครับแต่เหมือนโจเอ็กดีจะรีบๆแล้วเนี่ย ข้างหน้าเขายังใจเย็นกันอยู่นะครับผมโจเอ็กดีมาใจร้อนคนเดียวเลยครับตอนนี้ ลึกไปหน่อยครับเมื่อสักครู่นี้ แต่ชิด97ขี่นิ่งเลยครับช่วงต้นวันนี้ กัสซี่ครับมากับยาง soft ๆครับโอ้กลุ่มหน้านี้น่าจะเป็น soft ๆหมดเลยนะเนี่ย ตามหลังชิด 97 อยู่ 0.1 วินาทีครับ สำหรับกัสซี่ แล้วดูโค้งนี้ครับสวิตช์ไลน์มายังคงตามอยู่ครับ ในขณะที่ชิด 97 นำไป 1.5 วินาทีครับ โอ้โหมีบานเหมือนกันครับชิด 97 ทำให้ระยะห่างตอนนี้ครับเข้ามาเหลือ 0.1 วินาทีแล้วครับ กัสซี่ นี่ครับตามตูดมาแล้วครับ กัสซี่ แต่ตรงนี้ครับชิด 97 ออกโค้งดีครับกัสซี่ก็ไม่แผ่วเหมือนกันครับดูดมาครับมาดูจังหวะตรงนี้ครับกัสซี่ทำยังไงครับไหลลึกลงมาครับหลุดไม่หลุดครับ โอ้ยตรงนี้ครับชิด 97 เข้าได้ดีกว่าครับ แต่โค้งนี้เป็นโค้งเป็นลายของกัสซี่ครับ กลับขึ้นมาอยู่อันดับ2ครับกัสซี่ แล้วโจ XD มาแล้วครับตามหลังชิด 97 อยู่ 0.2 วินาทีเหมือนกันครับ แล้วเหมือนจะ ทิ้งระยะห่างออกไปได้ทันทีเลยครับกัสซี่โอ้เสียโจ้ครับบานอีกแล้วครับ 2.3 วินาทีเลยครับตอนนี้สุภกิจนำกัสซี่ไปครับ โอ้นำยาวเลยครับตอนนี้ ในขณะที่กัสซี่ครับ นำชิด 97 อยู่ 0.4 วินาทีครับโจ XD ก็เริ่มกลับเข้ามาครับ นี่ครับมาแล้วครับ เหลือระยะห่างเพียงแค่ 0.5 วินาทีเท่านั้นครับ เอาดิสซี่ล้มลงไปครับ ตามอยู่เอาครับชิด 97 บานครับ โจ XD มาถึงเลยครับตรงนี้โอ้ตรงนี้ครับโจ XD ครับ แซงขึ้นไปครับ โอ้ยบานครับโจ XD ครับโค้งนี้ โอ้แล้วเป็นเคซีนิวล้มลงไปครับ บักเติ้ลมาเลยครับ บักเติ้ลตามหลังโจ XD อยู่ 0.4 วินาทีครับ คาทาวุฒตามหลังลมโชยอยู่ 0.1 วินาทีครับ ไหลลงมาครับตรงนี้โอ้ยทันเบรกได้หรือเปล่าโอ้สวยครับ เคซีนิวมาด้วยครับตรงนี้ โอ้3 วินาทีเลยครับตอนนี้สุภกิจนำกัสซี่โอ้แล้วเป็นเคซีนิวครับเสียบโค้งสุดท้ายมาครับแซงทางด้านของกทาวุฒิขึ้นมา อันดับ7ครับเคซีนิวอันดับที่6เคซีลมโชยครับ นี่ครับคทาวุฒิครับ ตามหลังเคซีนิวอยู่ครับ โอ้บานออกไปนิดนึงครับตรงนี้ครับคทาวุฒิครับ เข้าลองแลบไปครับ อยู่กันในรอบที่ 4 ครับตอนนี้ การแข่งขันทั้งหมด 8 รอบนะครับผม สุภกิจนำหน้ากัตซี่ไป 3.4 วินาทีเลยครับ อันดับที่ 3 เป็นชิด 97 ครับ อันดับ 4 โจ XD ครับ อันดับ 5 KC ลมโชยครับ อันดับที่ 6 บักเติ้ล55 ครับ อันดับ 7 KC New ครับ อันดับ 8 กทาวุฒิ อันดับ 9 อภิสิทธิ์เบนซ์อันดับที่ 10 พ่อใหญ่แดงครับ อันดับที่ 11 ดิซี่ 31 ครับ บักเติ้ลครับไล่ตาม KC ลมโชยอยู่ 0.4 วินาทีครับตอนนี้ โดน long lap ทั้งคู่ครับ ทั้งลมโชยและบักเติ้ลครับตอนนี้ รอบที่ 5 ครับตอนนี้ ระยะห่างทิ้งกันออกมาพอสมควรแล้วครับ จะมีเพียงแค่ตรงนี้แหละครับ เป็นทางด้านของบักเติ้ลครับที่กำลังไล่ KC ลมโชยอยู่ครับ 0.6 วินาทีครับ นี่ครับสุภกิจครับ ขี่คนเดียวสบายใจเลยครับผม ไม่ยุ่งกับใครจริงๆครับคนนี้ เมื่อไหร่จะล้ม ไม่ได้แช่งนะพูดให้ฟังเฉยๆนะ โจ XD ครับ หลังจากที่พลาดหลุดออกไปครับตอนนี้ กลับมาตามหลังชิด 97 อยู่ 0.7 วินาทีอีกแล้วครับ ดูมุมมองในหมวกครับของเสียโจ้ 0.6 วินาทีครับ เนี่ยอยู่กันในหมวกของโจ XD กันต่อไปครับผม มาแล้วครับโจ XD ไล่เข้ามาเหลือ 0.4 วินาทีแล้วครับ เข้าสู่รอบที่ 6 ครับ โจ XD ครับ 0.5 วินาทีครับดิซี่ล้มลงไปอีกแล้วครับ 0.3 วินาทีครับโจ XD ไล่อยู่ครับโค้งซ้ายมาครับตรงนี้ แล้วก็ซ้ายต่อเนื่องครับ ทางตรงออกมาให้หายใจนิดนึง พร้อมกับโค้งขวา โจ XD มาแล้วครับผม 0.1 วินาทีครับ ลอดใต้สะพานมาครับ พลิกซ้าย และพลิกขวา ออกทางตรงมาครับ พร้อมกับพลิกซ้ายอีกทีหนึ่ง 0.01 ครับ 0.1 วินาทีครับ โจ XD ครับมา ทางตรงตรงนี้ครับก่อนจะลงเนินครับ มาดูจังหวะลงเนินครับโจ XD ทำยังไงครับยังไม่ถึงครับ ชิด97ก็ลึกเหมือนกันครับแต่โจ XD ก็เข้ามาได้เหมือนกันครับ ชิด97ออกจากโค้งก่อน แล้วดูโค้งนี้ ปาดมายังไงครับเสียบโค้งสุดท้ายครับโจ XD ครับ ขึ้นมาอันดับ3ครับ แล้วก็จะเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครับนี่ครับจังหวะเสียบครับ เสียบโค้งสุดท้ายครับ รอบที่7ครับ 4.5 วินาทีแล้วครับสุภกิจ37ครับ นำอันดับที่2ไปครับ แล้วโจ XD ครับมีระยะห่างออกมาจากชิด97ทันทีครับ 0.4 วินาทีครับ เอาเคซีลมโชยโดน long lap penalty ครับ โอ้เขาขี่กันยังไงครับ ห่างจากอันดับ2ไปเกือบ5วิเลยครับตอนนี้ครับสุภกิจ37ปีหน้าไม่ให้ลงนะเนี่ยขี่อย่างเงี้ย อันดับที่2ครับกัตซี่ AVRP Racing ครับเจ้าแม่ทรายสั่งลุยครับ ชื่อยาวจริงๆเลย ไหลลงเนินมาครับกัตซี่ และทางด้านของสุภกิจครับ กำลังจะเข้ารอบสุดท้าย ขี่คนเดียวจริงๆอ่ะคนนี้ เหมือนเล่นเกมอยู่คนเดียวอะครับ6 วินาทีไปแล้วครับตอนนี้ครับ นำหน้ากัตซี่อยู่ และโจ XD ก็ตามหลังกัตซี่อยู่ 2.5 วินาทีครับ โอ้ดูครับ มากับยาง soft ๆด้วยครับ ดูเหมือนจะบานนะเมื่อกี้นะไม่บานครับเข้ามาได้เฉยเลยโปรเว็บไหนเนี่ย ดูครับรอบสุดท้ายของสุภกิจครับ ขี่โชว์ลีลาไปหนึ่งทีครับ อภิสิทธิ์เบนซ์ล้มลงไปครับโอ้รอบสุดท้ายครับเสียดายครับอภิสิทธิ์เบนซ์ น่าจะทันอยู่บ้าง ไหลลงเนินมาครับ เอาดูครับขี่นิ่งจริงๆครับ สุภกิจ37นี่ถ้าถอยหลังเข้าได้ที่เขาถอยหลังเข้าเส้นชัยไปแล้วเนี่ย โอ้ดูครับนำเกือบ7 วิครับ และเรียบร้อยครับผม สุภกิจ37อันดับที่1ครับอันดับ2กัตซี่ AVRP ครับ พอละชื่อยาวเกินครับกัตซี่ อันดับ4เคซี่ลมโชยครับอันดับ5ชิด97อันดับที่6บักเติ้ล55ครับ อันดับ7เคซี่นิวครับ อันดับ8กทาวุฒิ28อันดับที่10ครับพ่อใหญ่แดงครับอันดับที่11ดิสซี่31ครับ มาดูอันดับอย่างเป็นทางการครับอันดับ1สุภกิจ37ครับอันดับ2กัตซี่ครับอันดับที่3เจ้า XD ครับอันดับ4ชิด97อันดับ5บักเตอร์อันดับที่6เคซีลมโชยอันดับ7เคซีนิวครับอันดับที่8กทาวุฒิอันดับ9พิสิทธิ์เบนซ์อันดับที่10พ่อใหญ่แดงและอันดับที่11ดิสซี่31ครับผมสำหรับผลการแข่งขันในรุ่นโปรครับ
นะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในรุ่น Professional นะครับในสนามที่ 8 Motegi Japan นะครับที่รับชมกันไปเมื่อสักครู่ก็ทำให้ตอนนี้ผลของการแข่งขันในคะแนนรวมนะครับมาถึงสนามที่ 8 อันดับที่ 1 นะครับยังเป็นสุภกิจ 29 นะครับ 145 คะแนน อันดับ 2 ลมโชย 116 คะแนน อันดับ 3 โจ XD 105 คะแนน อันดับ 4 กัสซี่ 97 คะแนน แล้วก็อันดับ 5 บักเติ้ลนะครับขยับขึ้นมา 1 อันดับ 59 คะแนน อันดับ 6 นิว 58 คะแนน อันดับ 7 อภิสิทธิ์เบนซ์ 45 คะแนน อันดับที่ 8 ชิด 97 25 คะแนน อันดับ 9 นนท์วันเอ็นอาร์ 24 คะแนน อันดับ 10 ดิซี่ 19 คะแนน อันดับ 11 พ่อใหญ่แดง 19 คะแนน และอันดับที่ 2 คทาวุฒิ 17 คะแนนนะครับ นี่ก็เป็นผลคะแนนรวมมาถึงสนามที่ 8 นะครับ เดี๋ยวจะมีการแข่งขันต่อไปในสัปดาห์ถัดไปนะครับ อีก 2 สนาม